สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ สี่สิบหก ค่ะ วันนี้มีพระเครื่องราคาแบ่งปันเป็นราคาพิเศษรายการละ สองร้อย บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด หรือแอดมาที่เบอร์ได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ช่องพระเครื่องมั่งมีกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระเพาะค่ะ อืม นี่นะคะ ปีสองสี่แปดสี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ เราไปต่อกันที่รายการที่สองเลยนะคะ รายการที่สองเป็นพระร่วงนะคะ เป็นพระร่วงปางเปิดโลกนะคะ สวยๆกันเลยค่ะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่าน ปราจีนบุรีค่ะ ด้านหลังค่ะ หากพี่ๆคนไหนชอบสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ มาพร้อมกรอบสวยๆกันเลยค่ะ ต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ นี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ มีไปให้พร้อมกรอบเลยค่ะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ มาพร้อมกรอบเงินสวยๆกันเลยนะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็น คดกะลาหลวงพ่อหน่อยค่ะ นี่นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามา จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่แปดค่ะ หลวงพ่อโต๊ะนะคะ หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พี่ๆท่านใดอยาก สอบถามอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์แอดกลุ่ม พระเครื่องมั่งมีค่ะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเราจะเป็น พญาเต่านะคะ มา พร้อมกับกรอบพลาสติกเลยนะคะ นี่นะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่สิบเลยนะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ทุกรายการนะคะ รายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นสีเงินมาพร้อมกับกรอบพลาสติกค่ะ นี่นะคะ ต่อรายการที่ สิบสองนะคะ สิบสองเป็น พระสันนะคะ พระสันนั่ง ชัยนาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ชอบ สามารถโทรเข้ามา ได้เลยนะคะ ทุกรายการนะคะ พี่ๆเป็นราคาพิเศษค่ะ รายการละสองร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ เป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยนะคะ เป็นพิมพ์หกชั้น นี่นะคะด้านข้าง นี่ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระขุนแผนผงพรายนะคะ ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะ อืม สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ นี่นะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ขอบข้างสวยๆกันเลยค่ะ ตอนที่รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระรอดนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ในไลน์แอดพระเครื่องมั่งมีนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระผงสุพรรณค่ะ สวยๆกันเลยจ้า นี่นะจ๊ะพี่ๆ เราไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อโตะนะจ๊ะ อ่า หลวงปู่โตะจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยจ้า อยากได้รูปเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะจ๊ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ นะ ทุกรายการนะจ๊ะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะ <coughs> เป็นพระรัตนะนะจ๊ะ ปางอุ้มบาทนะ นี่นะจ๊ะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ เป็น แหวนหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ นี่ลงยาสวยๆเลยจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามจ้ะ วัดอ่าพระท่ากระดานนะจ๊ะ อ่าพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยจ้า แอดไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่จ้ะฐานนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่จ้ะ เป็นเหรียญ เหรียญหล่อพิมพ์เล็ก เอ้ย ไม่ใช่สิ อ่ะ เหรียญหล่อพิมพ์เสมานะจ๊ะ เสมาใหญ่ หลวงพ่อไปรจ้ะ วัดกำแพง ต้องขออภัยที่น้องพูดผิดด้วยนะจ๊ะ จ้ะ รายการนี้คือรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้าเลยจ้ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะจ๊ะ นี่ ด้านหลัง อ่า ไม่มีอะไร ขอบข้างนะจ๊ะ เป็น สนใจ โทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกจ้ะ เป็น นางพญานะจ๊ะ พระนางพญา หากพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยจ้า นี่นะจ๊ะ เราไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ พระงบน้ำอ้อยสุโขทัยนะจ๊ะ มา เป็นของสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ ทุกทุกรายการสองร้อยบาทนะจ๊ะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจ้ะ หลวงพ่ออ่ารายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะจ๊ะ เนี่ย พิมพ์ขี่ขี่ไก่นะจ๊ะ ขี่ไก่ ชอบสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยจ้ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปกันที่รายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหรือวัดบาง วัดบ้านแคชัยนาทนะจ๊ะ เออ นี่นะจ๊ะใต้ฐาน ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบจ้ะ เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะจ๊ะ วัดประดู่ชิมพลี ทุกรายการเป็นราคาพิเศษสองร้อยบาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆคนไหนชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยจ้า วัดหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่รายการที่สามสิบเอ็ดจ้ะ เป็นนางพญานะจ๊ะ อืม นี่นะจ๊ะ สนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยจ้า เราไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะจ้ะ นี่นะจ๊ะ ให้ไปพร้อมกับกรอบเงินสวยๆเลยจ้า ตอนที่รายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ เป็นปิดตาหลวง หลวงปู่โตะจ้ะ อืม นี่นะจ๊ะ ต่อกันที่เราไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะ เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมจ้ะ ชอบสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ นางกวักหลวงปู่โตะนะจ๊ะ รายการที่สามสิบสี่อ่าน้องพูดผิด นางกวักหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ตอนที่รายการที่สามสิบห้าจะเป็นพระกิ่งนะจ๊ะ พระกิ่งนะ นี่จ้ะ ตอนที่รายการที่สามสิบหกอ่ะ สามสิบหกเป็นเหรียญหล่อจอบเล็กนะจ๊ะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบเล็ก ให้ไปพร้อมกับกรอบพลาสติกสวยๆเลยจ้า ต่อกันที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ พระขุนแผนจ้ะ พี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบแปดจะเป็นตะกรุดนะจ๊ะ น้อง อ่า ไม่ น้องไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะจ๊ะ เป็น อ่า ตะกรุดไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ พี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าจ้ะ สามสิบเก้าเป็นซุ้มกอนะจ๊ะ สามสิบเก้าจ้ะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบนะจ๊ะ เป็นรายการสุดท้ายจ้ะ เป็นเขี้ยวเสือนะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการสุดท้ายจ้ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะจ๊ะ ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะ อี พี ที่สี่สิบห้านะ อ่า ขออภัยค่ะ สี่สิบหกนะจ๊ะ พระเครื่องมั่งมี อี พี ที่สี่สิบหก อ่า ก่อนไปน้องขอฝากอีกครั้งนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ หากพี่ๆดูแล้ว อ่า ชอบสนใจรายการไหนนะจ๊ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หรือแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์นี้เลยนะจ๊ะ พระเครื่องมั่งมีนะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ